โสดแล้วนะ
จ้าพี่
โสดแล้วจริงๆโคตรโสดจริงๆ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ส่วนเราก็ส่วนเหมือนกันพี่
โสดจริงๆนะเธอ จะเล่าให้ฟัง
จ้า
เพิ่งเลิกกับแฟนเมื่อกี้เลย บอกเลิกเฉยเลย มันเรื่องอะไร แต่กันเนาะ เราจะเสียใจไปเพื่ออะไร โสดก็หาเอาไหม
มาว่าแป๊ก
เอาให้ใหญ่กว่าเดิม
เป็นแปลกๆบอขอเสียว่าว่าหมู่บ้านนี้ข่อยเป็นยังเป็นแปลกๆอืม
ขอเป็นแปลกๆขอจะได้กลับบานปะ
ข่อยเป็นแปลกๆแต่มันได้เป็นบ้าบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องโบสกุสุคน
จ้าสวัสดีจ้า พี่น้องมาจุกทุนมาได้กินข้าวเด้อจ้า
ติดตามโอ้ยติดตามเพราะว่าพอๆกันอีกรอบนะคะวันนี้ฮอตบ้านตุยตุยแล้วค่ะกินข้าวนั่งเขาก็กินข้าวเศร้าเหรอ นั่งซีกับเขาก็กินข้าวเศร้าแล้วก็มานะคะวันนี้เราจะไปป่านะคะแบกไม้แบกฟืนใช่ไหมน้องหมาย ปากแดงคือไหมเป็นยังไงมาบ่อยากกันแก้ไอเมื่อวานโอ้ยอยากแก้ไขเมื่อวาน
เขาเก่งเนาะเขาเก่งเนาะคุณ
จากกันได้เลย
ป๊าดสี่คนพี่น้องเอ้ยเบิดลาง
นอน เขาเก่งเนาะ
โพโทเมื่อนอนจนแบบ <laughs> อยู่ แต่ดีนะคะไม่ทน ฮอดแล้วนางว่ะ นางเลียโอก็ฮอดแล้วค่ะฮอดนาโป่งแล้วเอ้าแป๊บเดียวเนาะ
อ้าว คือว่าไอ้เตยว่าเอาเลยกะ
ขึ้นรถกับเก้าโมงชั่วโมงเดียวคือว่าแล้วขี่รถตู้ดิ
ไม่อะไร เออรถตู้มันไว้เนาะ
อืมขี่รถตู้
กินตู้หน่อย
ขี่รถตู้กับแป๊บเดียวค่ะ
แล้วไปลงดีใจลงทางเขาบ้านเธอทำ
นั่นก็ลงหน้าโป่งเลยแหละ
แต่เข้ามาเอาบ่ดูมีรถเข้าบ้าน
แล้วก็ ก็แม่แล้วมาเอามัน
เออ
สี่กิโลหนึ่งนะนางว่า
เออ เราก็ยังเราก็ยังขี่รถเป็นอยู่
บริไก่บริ โอ้กระปิดนั่นแหละเนาะ
แล้วก็มาฮอด
แล้วก็บ่ทันได้เฒ่า
ลื่นลูกไผ่ลาวแล้วก็ลื่นลูกไผ่ลาวจากปีบ่
ป้า เลื่อนลูกไผ่สิบกว่าปีเฮ้ย
แล้วก็ลื่นลูกไผ่ลาวจากปีบ่
อืม คันแม่นว่าเป็นลูกสาวโกกะเอาพวกยังน้อยแล้วก็เอาพวกแต่สิบสี่สิบห้าได้จังว่าได้ลูกอายุสามสิบ
เนาะ
แล้วก็อายุห้าสิบกว่าปี
กว่า
เอากินต้น
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองปีกินนะกะมานี่บางสิสดน้ำแกงป่าโอ
อืม้
ยต้มผัก
แก้วพวกแก้วนี่มือกลางคืนเลยงม
งมเห็ด
งมห้อยห้อยพวกมันเลอะลายนะที่ใดเลยเอ้ยมันจะมันแสบ
อืมได้ป่าลายอันนี้
ผมมาห้อยกินที่มามันยอมทิ่ม
อืม หอยกินขี้ม้ากันยังบอก
เผาในมือขึ้นหนึ่งมันสุกอ่ะ
หอยกินขี้ม้าอย่างบอก
กินมาแล้ว เอาห้อยกินมือนะนี่มือคำนั้นมีเอ็ดเดียวนี่คือที่หลายเยอะอยู่
อืม
เอ็ดเอง
เอ้ยเอ้ยน้ำเอ้ยไปเด้อไปแบกไม้คือเตาเด้อ
เราแบกไม้คอยกระบอกจากไปแล้วคอยกระเมื่อยแล้วว่ามันหนักเนาะ
เข้าแล้วก็ไปโทรหานางเอา
อืม
ไปโทรหาเอื้อ จักอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าไป เอ็ดหัวเอ็ดหาวบ่จัก
ก็เอ็ดโหจ้ะ
เราก็ไปกันสามคน
มันมาคำเมื่อวานนี่นะ
หืม
เขาเบื่อนะ
จัก บอกทำอะไรมั้ง
เป็นเนื้อแกงปลา
แต่ว่าฉันกินตำกุ้งอ่ะ
แกงปลายามนี้ฉันเราจะเอ่ยมันได้ได้
แต่ยามนี้แต่ว่ามันมัน
อืมมันมันขาว
อืม
มันมามาตอนเย็นจังเอาตามกินแตงน้อย
อืม
แตงนั้นมันเป็นแตงน้อยอืมมันเป็นแตงที่มา
เป็นแล้วบ่ อืมว่าว่า แก้ข่าวนะคะ บุญบ้านตุยตุย
วันที่เศร้า
วัน
วันที่สามจ้า
วันที่เก้าค่ะบอแมนเสาร์นี่บอแมนนะคะ เดี๋ยวเลื่อนไป
เพราะว่าเมื่อวานนี้หาเราแจกกับข้าวจากพ่อบ้านว่าบุญบ้านมันล่ำเรื่องไงพังในเด้อแต่ว่า ว่าตั้งตัวจะไปล่ำเรื่องตอนวันเสาร์หรือบ่แม่นมาเพราะว่าวันที่เสาร์
แม่นเหรอให้ได้กันนะมันก็ไม่ได้
เมื่อที่
วันที่สาม
ปั๊บกัน
เสาร์
น้ำหวานเพิ่มวันนี้เอ้ย
วันเสาร์เสาร์
เพราะว่า เพราะว่าวันเสาร์นี่นั่น งานงานดองหลานในบ้าน ลูกผู้ใหญ่บ้าน
มันสมควรบอกเลยไปหานะพอดีแล้ว
เอ้ยบอกเขากัน
อืมเขาล้างน้ำแล้วเธอนึง
อืมจนได้ล้างน้ำเหรอ
มันสม แต่มือขึ้น
น้องหมายน้องหมายทำไมไม่กินข้าว
ปกติเขาคำมือ
กินแล้วเลย
ลดหุ่นเหรอ
แซ่บที่ลูกอันนี้ น้องใหม่นะมันบ้าเอื้อบ่มากบ้านำนั่ง เป็นเนี่ยเลยนั่งมีเยอะกินข้าวนั่งมีเยอะกินน้ำ
กินข้าวบดกันข้าวมีแสบบ่ เอ้ยก็พอแล้วเอ้ยก็กินหมาแล้ว อุ
เฮ้ย้น้ำมันไม่ใช่
ยว่าเมื่อวานหักก็ไม่ได้เมาอะไรได้สู้มันห้องเพลงไล่แล้วมันไม่เมา
อืมเบอร์เมาซ้ำ ทุกอย่างคอห้าได้นอนคือวันเนี่ย
นอนก็นอนลับๆตื่นๆ
ตอนกินนะมันได้รับตอนเต้นนะ
เช้าจนนี่มีเมียเช้าหน้า
จ้าเช้าไปอีก
อืม
คัน เบิ้ง มื้อนี้วันที่เก้าเนาะ
เอา
วันที่สามยังอีกสิบเอ็ดมื้อหู
อืม มันเช้าพอดีอี
จนอยากสิ้นเดือน วันที่สาว แต่ยังเงินยังไม่ออก น่าจะยับไปอีกนะมันเงินจึงได้ออก ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรเยอะเนาะบนบ้านกินอะไร
อืม เขาก็ไม่ต้องกินอะไร
ข้าวปุ้นไง
อืม
ห้าโลก็พอ
กินแต่กับปุ้นห้าโล
ห้าโลนะตุ้ยตุ้ย
ห้าโลไม่พอนะเออ
ห้าโล
สิบ
แล้ว
จะเจ๊
นะสิบนะเฉพาะเรานี่สิบโล
แล้วเราให้กินห้าโลพอเดียว
สิบพอดีเนาะ
มาเขา เขาพี่เวียดมากินเนาะ
เพราะว่า ห้าสี่ขึ้นมาเฮ็ดอยู่พีส่วนตัวของเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดร่วมกับเอื้อยอยู่บ้านใต้นะปีนี้พี่น้องเอ้ย
อืมเรากินอยู่พี่ เรากินต่อเขา
เจสซี่จะมาสู่ตุยตุยทำน้ำยาขนมจีนอยู่นี่ละค่ะ ในครัว ของเรา
แล้วก็ปูสาดเป็นแถวไปหาซีมาโลตัน
เนาะ หา ชมเพลงสัมผัสกลิ่นบรรยากาศแบบ ทุยๆหน่อย
เอางั้นกับพี่เวียดมาคุยเนาะ มันมาพี่ที่ก็ได้อะ
เมื่อวานนี่พี่เพิ่นว่าพี่
พี่เจ้าอยู่สวนครับ
อ่าพี่ผู้อันเมากับเขา พี่พี่ต้อมเนาะเพิ่นเมากับเขาให้ไปแจ้งว่าเพิ่นว่าพี่ดูคลิปนั่งหัวเราะกับแฟน จะได้ก็ขอบคุณพี่อีกเทื่อนะคะเมื่อเช้านี้ก็ส่งคารถลีโออีกพันหนึ่งขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้
จ้าขอบคุณค่ะคุณพี่จ้า
อ ทั้งเลี้ยง เอ่อยาแก้ไข้อีกหนึ่งลังเมาค่ะเมาหัวแถเลย <laughs> น้องน้องหมายแบบมีแต่อยากนอน
กินแล้วก็อยากนอน กินเบียร์เกาเสือได้กินแล้วอยากนอน
อ้าวก็เต้นอยู่นั่นเด้เนาะ
อืม
อืม ก็ขอบคุณอีกมาลัยน้ำใจนะคะเมื่อวาน
จ้าคุณหลายจ้า
ได้ตั้ง หมื่นแปดนะ <laughs> ดูดิ หมื่นแปดเลยนะคะเออ เดี๋ยวเราก็เอาไว้ซื้อสูตรกันกินแล้วกันนะคะมาลัยติ๊บน้ำติ๊บหน้าเวทีเมื่อคืนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวเราจะว่างๆเราก็จะมา
จ้า
ไลฟ์สด ให้ให้เบิ้งให้ชมอีกนะพี่น้องเอ้ยเอาที่เวลามันว่างๆเหมาะๆแล้วกันเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็มี
แต่ว่ามันก็บ่ได้สะดุดเลยเนาะบ่ได้สะดุดจักเทื่อเนาะเนาะใช่
แมน ที่แรกวันนี้ยานว่ามันสะดุดนะพี่น้องเอ้ย กับ
แม่มันก็ได้ก็อยู่ใต้อีกเนาะมันบ่ได้สะดุด
โอเคโอเคอยู่ แล้วเท่าไหร่ไปมันก็เลื่อนไหลดีอยู่
อืมแต่ว่าอีเมามันก็ชัดเจนดีอยู่เนาะ
หมอ
อืม
นางว่านางว่าอยู่ ช่วงนี้นางก็สายเดี่ยวนะคะ หนึ่งอาทิตย์ค่ะหรือว่านางจะต่อยอดไปอีก หนึ่งเดือนหรือว่านางจะต่อไปอีกหนึ่งปี ก็ต้องรอชมนะคะ นางคิดเลยนางจะนางคิดคิด จบกับเซล
เอออยู่ดิ
นั่งค่ะกันจากเมื่อแบบบ่ได้ให้เมียก็
อืม
คิดฮอดบ่อยากเมื่อปานใดนั่งก็คิดว่าอยากให้เมียแหละเมื่อ
เออ
เออบอกดูสิมาเมื่อใดถามดู ถามเพิ่นดูเพิ่นสิมาเมื่อใด
ถ้าไม่ลงมาทับพี่อาย
ลีโอเมื่อว่าละสิมาเมื่อใด
ทำพี่อายหรือไหม
นี่เด้ นี่เด้หน้าเพเบอยู่ ก็แม่มารับนางว่า
เออฮอดแล้วว่าอีหลี
บอกว่าให้ถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านมาให้เบิ่งแน่ จากนางสิถ่ายหรือบ่นะถ่ายนะกะลงบ่เป็นดอก
เอาเธอก็บ่ได้เฮ็ดบ่
โอ้ยก็บอกอยู่
เอาก็ได้เห็นเธอเป็นเจ็ดๆ
แต่ได้ว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า
เอาของฝากมาจากบ้านมาฝากเลยเด้อ
นั่นคือกัน
น่ะมันมีอีหยังของฝากบ้านเราน่ะ ปิ้งไก่บ่
บัดน้องสาวบัดบ่ฝากของเมื่อ
ปิ้งไก่นะปง
นะ
สร้างนะไหมสร้างอะไรไหม
มันบอกกินปีกไก่น่ะ
บัดมุสิไปอันแบกไม้ผัดเมื่อเนาะว่านั่นน่ะ หมายความว่าอะไร
จะกินหมักม่วง
<laughs> นั่นเด้มันเป็นดอกเลยของเจ้าก็ได้
อืม ตลาดน้อยก็บ่อึดแต่อยากว่าสิบอกฝากบอกอยากกินบักม่วง
เออ กินมะม่วงตอนนี้เลยคือจะกินมะม่วง เมื่อกินของอันนั้นเมื่อวานเราจะกินมะม่วงมาเลย
อืม
นั่งข้างใจ
เฮ้ยกินน้ำเนื้อปลาเขานี่
น้องไม้ โอ้ยก็นั่งเป็นหมู่อยู่เนาะ มันก็สิย่านนี่ยัง กูแห้งกินผู้เดียวตัวหมานี่นอนก็นอนผู้เดียว มึงว่ากูสินอนรับบ่
ไม่รับครับพี่ฮอดครับ ก่อนมอน
<laughs> กอดหมอนนอนหนาว เราสวงนอน ยามนี้ต้องจากไกล นี่หกพันอยู่แล้วเมื่อวาน คลิปไปอันนี้
ให้เราบ้านจูงรถแดงนะ บอย
ฮะเออ
คลิปจูงรถแดงให้มันเบิ่ง เบิ่งกันมาคือ
<laughs> ฉันฉันเข้าไปเบิ่งฉันก็โอ้ โหพวกเขียนรถนะกะ บ่ได้ป้าโหโถ
รถก็รถมีได้อย่างมีได้หลง
แดดฮ้อนฮ้อน มากับเฮาสุดสร้างพี่น้องเอ้ยจังว่าย่างให้มาเฮาอะไรเมื่อวานนี่นะ
โทรมากันเนาะ
รถก็รถมีได้หลง
รถก็รถไม่ได้ลง
รถตีนแปะ
รถก็รถไม่ได้ลงย่างจนตีนโผงเฮ้ย อันนี้นะจนมันหงเนาะหงอันน้ำใสๆ
เขาไม่ได้อันนั้นเนาะ อย่าหอดใต้นะเขาไม่ให้ยังไม้ขึ้นเลยเขาอยู่ไปด้ำลงเนาะ
เนี่ย ฉันลองใส่มาเบิ่ง ฉันว่าจะเอาให้เธอน่ะ อบตีนแตกน่ะ
เออ
เราไม่ได้เฮือนน้องไม้ขึ้นเลยอยู่เลยไปเลยป้าเขาด้ำน้องไม้ตกตูมลงเนาะ
แต่ว่าเวลาเฮาย่างเนี่ยเฮ้ยมันจะพลาด
เอ
มันหมื่นไหน
คันใส่ย่างนั่น
มันหมื่น
อย่านนี่อยากคือ
ซ้ำ
อยากคือคาเทียมนะ
ว่าจะเอามาให้ตุ้ยตุยอัน ก็เลยลองใส่เบิ่งดิ ให้นางโฮมตีนแตก
พามาเด้อพาไปพ้นพื้นขึ้นรถไถซอยเด้อ
ส่วนบะเอือมาเล่นแน่มื้อนี้
ส่วนบ่เอื้อ
เอี้ย มาพี่มามามาบ้านนาวาเด้อเด้อมื้อนี้เด้อ
เข้าไปคน
อยากกินตำมาตำมากินแน่เลย
ไปค้นฟืนมากกับจังโทรหา
อยากกินตามเด้อผู้ได้ตามแซ่บมาตามไปกินแน่
จ้า จ้ามาจ้า โอเคเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตุ้ยๆกินข้าวเสร็จข้าวกัน ข้าวป่าคนเอาฟืนมาไว้ลงเต่าพอดีเลยเนาะก็ได้
จ้า
พามาตอนนี้เด้อ
ลง ได้ลงเพราะเพื่อฮอดบนบ้าน
มาไวๆเด้อพามาตอนนี้เด้อ
นะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้อีกก่อนนะพี่น้องติดตามชมไปเอาฟืนนับกันอยู่ป่านะคะ
ตะกี้ว่ามันสิฮอด
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันกดออกให้เอื้อยในอยน้อย
ก็ตะได
ก็เฮ้ยแน่สีดำนั่น
กดโหลดตัวใดก็ได้นะ
ตะลุ่มนั่น
ก็ตอนนี้วะ
เออ